สวัสดีครับวันนี้เรามาไหน
หืม
ฮะตาสอ มาที่ไหน
พระพิฆเนศองค์ยืน
ไม่รู้เราจะมีที่จอดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
กำลังหาที่จอดครับ คนเยอะมาก
รถแทบไม่มีที่จอด
วันนี้วันอะไรก็ไม่รู้ วันนี้เรามาสายบุญนะครับ ท่องเที่ยว สายบุญ
นั่นในช่องเพราะเขายืนถ่าย
กับป๋านิพนธ์กับ พี่สจ
แต่ที่สำคัญนะครับตอนนี้
ไม่มีที่จอดครับ
ไม่มีที่จอด
เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์กับจิวจิว
อะไรอีก
พาไปเที่ยวทั่วไทย
ได้
วัดจะมีเงินเราจะไปเลย ตอนนี้มาขอพรก่อน รถเยอะมากคน ต้องต้องในมาเซาจอด ในวิหารรถเยอะดูให้รถอยู่ดูรถ
น้องนั่งจนจอดข้างนอกไปดูสิ
ใช่ไหม วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันนี้วันจันทร์เลย
มีตลาดด้วยนะทุกคน เรากำลังเดินไปนะครับเพราะว่ารถเยอะ ครับสวยงามมาก นะครับทุกคน อยู่ไกลๆโน่นยังไปไม่ถึงครับ
เห็นแต่ก้นเพิ่น
เห็นแต่กลเพื่อนครับ
แต่เขาสิไปจอดบางไหนได้พี่น้อง
รถเยอะมากครับทุกคน ตอนนี้กำลังหาที่จอดรถนะครับทุกคน เมืองปริมาณรถเยอะมาก นี่วันหยุด
โชคดีป่ะเนาะ เด็กโชคดีป่ะเนาะ
นี้เราจะเอาโชคไปให้ เอฟ ซี นะครับ รอติดตามได้เลย
มากับนิพนธ์อแปดเก้า
เมื่อนะรถ
บอกดิมากับมากับมากับใครด้วย
โซเฟอร์
อ่าวันนี้เรามากับออาจารย์นิพนธ์อแปดเก้านะครับผม มันหมานเด้อ หามึงจอดว่าพออยู่
หาที่จอดรถ
นี่บอลมาเจอหน้าผากมันทุกคนเนี่ยมาเชื่อมบอลเนี่ยมันจะมีพามเจอเหมือนทุกคนเลยเนี่ย
สวยมากครับทุกคน วันนี้เราจะเอาบุญกันนะครับ
น้ำน้ำเกิดเลี้ยงขึ้นบนลานเทพ เสียดายคนเดียวไม่ได้มา
สวยงาม กำลังจะไปไหว้แล้วครับ รถสุขา คนเยอะมากเลย
ใช่เหมือนกันหมดเลย